เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเราก็มี เหตุผล เนาะว่าทำไมว่าจริงๆแล้ว
อันนี้ขายของขายของขายของ
ขายของแล้วนะโอเคว่า RPA เขาถึงจะมาช่วยเรา แน่นอนอันดับที่หนึ่งเรื่องของตัว automate process นะครับก็ลดการมนุษย์ นะครับ
งานไหนถ้าทุกท่านที่เข้ามาฟังบรรยายครับในองค์กรลอง
ครับ
search ดูลองพิจารณาดูว่าถ้า
ครับ ครับ
มีคุณลักษณะที่ manual อยู่ปริมาณเยอะๆนะครับแล้วก็มีรูปแบบซ้ำๆอันเนี้
ครับ ครับ ครับ
เหมาะเลยใช่ไหมครับพี่โต้งอันนี้เหมาะเลยนะ
ครับใช่ใช่ครับเหมาะเลยครับ อันดับที่สอง user friendly นะ business user friendly นะเพราะฉะนั้นแล้ว
ตัวชู
RPA แบบที่แจ้งนะครับถ้า business user ที่มีความรู้ความเข้าใจในตัว process มาใช้เทคโนโลยีในมุมมองของตัว no code drag and drop ก็สามารถพัฒนา RPA ได้ด้วยตัวเอง นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเวลาที่เราคุยกับ IT เราก็อาจจะคุยง่ายขึ้น ถูกไหมฮะอันนี้ก็เรียวๆเลยนะครับปกตินะครับ
แต่ก่อนจะมีแกะใช่ไหม
ใช่เมื่อก่อนมีแกครับจะต้องมี SA มานั่งคั่นกลางเป็นคนแปลภาษามนุษย์ไปเป็นภาษาที่เป็น logical มานี้ นะครับหรือว่าจริงๆแล้วในมุมมองของตัว ROI เอง นะครับองค์กรจะได้อะไรจากการที่เรา implement RPA บ้างแน่นอนว่าเรื่องของตัวต้นทุนการ operate งานเนี่ยจะลดลงจากที่เราจะต้องใช้เวลาต้นทุนขององค์กรจริงคือเวลานะครับเวลาที่คนคนหนึ่งที่เราจ้างพนักงานเข้าไปเนี่ยต้องไปนั่งทำ process ที่มันซ้ำๆแทนที่เราจะเอาเวลาของพนักงานท่านนั้นเอาไปทำอย่างอื่นที่มันมีประโยชน์มี benefit มี
รู้มากกว่า
value มากกว่าเราก็เอาตัว RPA ไปใช้แทนงานของพนักงานท่านนั้นได้ประโยชน์พนักงานท่านนั้นก็จะไป gen value ให้องค์กรได้มากขึ้น
ครับ
นะครับ
ตรงนี้อีกมุมหนึ่งเลยก็คือว่าหลายๆท่านก็มีสอบถาม
ครับ
ที่ผ่านมาก็มีสอบถามพี่เหมือนกันว่าตัว
ครับ
RPA เนี่ยจะมาแทนคนเลยไหม
ครับ
ด้วยประสบการณ์ที่เท่าที่พี่สัมผัสดูคือความจริงแล้วบอทเองอ่ะเป็นตัวช่วยมากกว่า
ครับ
คือเขายังไม่สามารถมาเข้ามาทดแทนทั้งกระบวนการทั้งสาย
เขายังตัดสินใจไม่ได้ถูกไหม
แต่เขามาช่วย task บาง task ที่อยู่ในกระบวนการนั้นได้
ครับ ครับ
ครับผม
เพราะฉะนั้นแล้วคำตอบของน้องพีชคือไม่ได้ลดคนนะ
ใช่
เพียงแต่ว่าช่วยให้กระบวนการทำงานมีประสิทธิภาพมากขึ้น
มากขึ้น
นะครับก็จริงๆอ่ะนี่คือเหตุผลที่ว่าองค์กรธุรกิจหลักๆนะครับในปัจจุบันและในอนาคตเนี่ยทำไมถึงจะต้องเลือกใช้ตัว SAP IRPA นะครับ